เอาละฮะไปตรวจสอบสถานการณ์กันหน่อยนะฮะกับคุณสมชายใบม่วงรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณสมชายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสมชายครับ
ครับคุณสมชายครับสรุปแล้ววันนี้นี่จะใช้คำว่าอะไรดีฮะเป็น depression หรือหย่อมความกดอากาศแล้วฮะ
เมื่อตอนตี 4นี้เขาอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
หย่อมความกดอากาศ
ก็ปก ต่ำกำลังแรงครับกำลังแรงนะฮะก็ปกคลุมอยู่ในภาคในจังหวัดนครนายกนะครับแล้วก็ฉะเชิงเทราปราจีนบุรี
ครับ ครับ
นะครับกำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่ร่องมรสุมนะครับ
ครับ
ก็เข้าสู่ร่องมรสุมก็ที่อยู่เหนือกรุงเทพมหานครก็จะออกไปยังนครปฐมกาญจนบุรีในวันพรุ่งนี้ครับ
อ๋อฮะ
วันนี้ฝนตกทั้งวันนะครับรวมทั้ง
ค่ะ
อืม
ภาคตะวันออกด้วยกับภาคกลางตอนล่าง
ครับ
ใต้จังหวัดนครสวรรค์ลงมานะครับ
ครับ
ทุกจังหวัดเลยก็มีโอกาสมีฝนรวมทั้งภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ภาคใต้เหนือจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ขึ้นมาครับมีโอกาสฝนตกตลอดครับ
ครับเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยคืออิทธิพลอันนี้เนี่ยคือน่าจะอยู่ประมาณสักวันสองวันนี้หรือเปล่าฮะคุณสมชาย
ก็ใช่ครับวันนี้เต็มวันแล้วพรุ่งนี้ก็จะอยู่ครึ่งวันนะครับแต่พรุ่งนี้จะฝนส่วนใหญ่จะตกตรงซีกตะวันตกของประเทศครับ
ครับ อ๋อพรุ่งนี้จะไปโซนตะวันตก
ค่ะ
ซีกตะวันตกของประเทศครับ
ฮะของกทมเองแหละฮะถ้าดูจากวันนี้ถ้าตกทั้งวันเนี่ยคือบอกได้หรือยังฮะว่ามันจะแรงถึงขนาดว่าคือถึงขนาดน้ำท่วมเลยหรือเปล่าฮะ
ก็ต้องดูว่าเขาตกสะสมนานไหมนะครับขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนครับ
อ๋อ ครับครับดูจากปริมาณน้ำฝน
ดูจากปริมาณน้ำฝนถ้าฝนตกพรำๆอย่างนี้ทั้งวันก็อยู่บางพื้นที่ไม่ใช่ทุกพื้นที่ที่จะเกิดตกหนักอย่างนี้ไปตลอดนะครับในกทมก็เช่นเดียวกันคงจะมีหนักบ้างเบาบ้างหนักบ้างเบาบ้างก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่วัดได้ถ้าปริมาณน้ำฝนเยอะก็อาจจะไม่ท่วมขังเป็นพื้นที่นะครับแล้วก็กทมก็คงจะระบายลงได้หมดครับ
ครับ อ๋อ ฮะเห็นเมื่อวานนี้ผมฟังคุณปลอดประสบเองฮะเมื่อวานนี้ผมฟังคุณปลอดประสบเองเนี่ยคุณปลอดประสบบอกนะฮะว่ามันอาจจะเกิดคลื่นสูงประมาณสัก 4 เมตรเรียกกันว่า storm surge เลยเหรอฮะ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีครับเพราะว่าถ้าลงไปในทะเลอาจจะมีโอกาสแต่ตอนนี้ไม่มีครับ
ไม่มี อ๋อฮะคือเท่ากับว่าวันนี้เนี่ยอย่างคลื่นลมจริงถือว่าคลื่นลมแรงใช่ไหมฮะถ้าวันนี้
วันนี้น่าจะมีคลื่นลมแรงในอันดามันและอ่าวไทยแต่แรงไม่มากครับ
ครับ ฮะออกเรือนี่จริงๆควรออกไหมฮะถ้าวันนี้
ก็เรือเล็กก็ตอนนี้งดออกจากฝั่งไว้ก่อนครับ
แต่จะไม่มี storm surge อะไรที่มีข่าวคราวออกมา
ยังไม่มีครับโอกาสเกิดน้อยครับ
ฮะเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าอย่างนี้จะทำความเข้าใจกับประชาชนยังไงดีฮะให้ประชาชนสบายใจหน่อยเช้าวันนี้
ก็จะเป็นคลื่นพวกคลื่นลมแรงเฉยๆครับคลื่นลมแรงก็ตอนนี้ ในอันดามันกับภาคใต้ภาคอ่าวไทยตอนบนนะครับก็เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไว้ก่อนเพราะมันจะมี
ครับ
คลื่นลมแรงซึ่งสูงกว่าตามปกติครับไม่ใช่ storm surge ครับ
อืมฮะ
โอเคนะครับ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับคุณสมชายเองวันนี้คิวเยอะนะฮะคุณ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ผู้ชมฮะจากนี่เดี๋ยวไปต่ออีกที่นึงเลยนะฮะวันนี้มีแต่คนอยากเช็คเรื่องสภาพอากาศคือกำลังจะบอกว่าเมื่อวานนี้อีกแล้วเนี่ยแหละนะฮะ
อืม
ด้วยความเคารพจริงๆคุณปลอดประสบเมื่อวานนี้เรียกประชุม5จังหวัดอย่างที่บอกไปแล้วบอกว่าจะเจออิทธิพลอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเรื่องเกี่ยวกับฝนตกเรื่องเกี่ยวกับการจัดเตรียมการพร่องน้ำ
ค่ะ
คุณปลอดประสบเองเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยดันออกมาบอกอีกนะฮะว่าวันนี้วันพรุ่งนี้
ค่ะ
เรือประมงควรงดออกฝั่งอันนี้คือหวังดีฮะถูกต้องอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ
อืม